ค่ะเมื่อคลิปเมื่อกี้ที่แล้วหนูก็ไปคลิปข้างบนมา ซึ่งครั้งนี้หนูจะเรียกความมั่นใจด้วยการให้ภารกิจตัวเอง 50 บาท 1 ตัวค่ะ
นี่คือตั้งโจทย์ให้ตัวเองเลยเหรอคะ
ใช่ หนูต้องได้
ไม่คิดว่าเมื่อกี้คือดวง
ไม่ หนูเชื่อในฝีมือ
มั่นใจว่าไอ้3 ตัวแรกในฝีมือ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
แล้วจะเอาที่นี่50 บาท
ใช่เลยค่ะ พร้อมเลย
แล้วต้องให้ได้1ตัวด้วย
ค่ะ
โอ้โห อ้าว
อ้าว แม่ยุ่ง
แม่ค่ะ
พอดีเก็บภาพนิ่ง เอาไปแชร์ในเฟซก่อน
อ๋อ
มันสดใหม่จริงๆคือเก็บไว้คนเดียวไม่ได้แล้วมันต้องแบบส่ง
หนู
มันอัดอั้นตันใจนะต้องระบาย
ต่อ ที่สุด ที่สุดค่ะ
ขอ50ได้ไหมคะ
อ๋อ ขอ50อยู่นะคะ อุ้ย ขอน้อยจังพอเหรอคะ
อ้าวก็ภารกิจอ่ะอ๋อภารกิจ
แล้วเมื่อกี้ที่เดินผ่านมานี่เล็งตู้ไหนอะไรยังไงไว้
ก็มีเล็งตู้มั่งเดี๋ยวบอก
อ๋อ คือ มั่นใจว่า50 บาทเนี่ยถ้าเป็นตู้ที่เล็งไว้น่าจะได้
ใช่
คิดว่าเช่นนั้น
ค่ะ
ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ตู้ไหนนอที่หนูเล็ง โอลาฟตัวไหนคะ ตัวไหนคะ
นี่
ตัวทางนี้นะคะไม่ใช่ตัวบนนะคะ
ค่ะ
ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
ประมาณนี้
อันนี้จะเล็งประมาณไหนคะ
แค่ตรงตัว เปิดอะไรเงี้ย
คีบตัวเหมือนแพมเพิร์สนะคะ
เฮ้ยได้จริงดิภารกิจสำเร็จแล้วค่ะ
คุณพระ
ภารกิจสำเร็จแล้ว
โอ้ คุณเอ้ย
มันเร็วไปเปล่า
คือยุ่งอยู่ไง กำลังกดโพสต์นี่ไง
คุณเอ้ย
คือกดโพสต์แล้วอ่ะ แต่ยังไม่เห็น เอาไปดูพร้อมเพื่อนเลยแล้วกัน
ป้าลองอีกเหรียญไหม
นะ
50 บาท1ตัวนางเล่นคีบเหรียญแรกมาเลย
จบภารกิจเลยเหรอ
เราจะบอกโมไม่ได้เพราะถ่ายลองเทคนะคะลองช็อตนะคะ
อย่างนี้ก็ต้องจบคลิปแล้วดิ
ไม่ต้องจบสิคะเหลืออีก4
อ๋อเหลืออีก 4นะ
ขอลองตู้เดิมได้ไหม
ค่ะ ก็ตามสะดวกค่ะตามสะดวก
โอ้พีค
เอาเหลี่ยมเดิมค่ะเหลี่ยมเดิม ไม่ฟุกแล้ว
อ้าว50 บาท2ตัวสำเร็จแล้วค่ะ
อ้าวก็
ถือว่าภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะคะว่าทำได้เกินเป้า
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิ
เดี๋ยวก็2เด้งเนี่ยคุณ
ทำได้เกินเป้า
อ้าว ก็ยัง
ทำได้เกินเป้าถือว่าภารกิจไม่สำเร็จนะคะ
ทำได้เกินเป้าใช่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 
อะไรกันคะเนี่ย
อย่างนี้ก็เรียกว่า คีบสายฟ้าแลบไหม
ใช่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 
เรากดโพสต์ไปอินเทอร์เน็ตยังไม่ทันจะโพสต์ในเฟซลูกไปสองเนี่ย
นี่นะคะ โพสยังไม่ทันเสร็จเลยนะคะ
อย่าหาว่าแม่เป็นเจ๊ดันเลยนะ เขาดันตัวเขาค่ะ
มานี่เลย
อย่าหาว่าโม้หรือหาว่าดันนะคะเพราะมันโม้และดันจริงๆค่ะ
ไม่ เจ๊ไม่ได้ดัน เขาทำได้
ขอลองเป็นหนังสือหน่อย
ป้าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆบอกให้แม่ไปย้อมผมทำไงดี
เซนอิสึนะคะ ไม่ต้องย้อมค่ะกว่าจะได้ขนาดนี้
1 ปี 7 เดือน
เป็นปีเลยค่ะ
มานี่
เป็นป้าจะเอาหัวล้วนๆเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ติดตัวหน่อย
ติดตัว
เอ้า
อ้าวออกแนวลากมานะคะกระดึบกระดึบมา
ถ้าลากไปป่องไปงี้เนี่ย
กระป๋องสูงนะคะไม่รู้จะตีลังกาม้วนลงมาได้ไหม
มาเนี่ย
เดี๋ยวป้าจะคีบหัวเลยเผื่อมันตีลังกาได้
อ้าว
อ้าว
50 บาท3ตัวสำเร็จแล้วค่ะ
ไม่สำเร็จค่ะภารกิจนี้ถือว่าเกินเป้า
โหอะไร
เกินเป้าที่วางไว้เราไม่นับว่าคุณทำสำเร็จนะคะ
มันอะไรกันเนี่ย
อ้าว แม่งง
เอาละคะ
3 ตัว
คือคลิปนี้แม่งงอีกแล้ว แค่ก้มแล้วก็เงยเองนะป้า
ค่ะ
คุณพระ ไม่ต้องบอกนะว่าที่ไหนเพราะว่าแม่ไม่อยาก
รู้ๆกันอยู่ค่ะ
แม่ไม่โม้
เพราะเล่นอยู่ที่เดียว
ถูก
<laughs> เล่นอยู่ที่เดียว หมีตู้ใหญ่นะคะหมีตู้ใหญ่ จะคีบแบบไหนคะ
ตัวแต่ว่า
คีบตัว
ขาต้องหมุนนะ
คอแขนดีกว่านะคะคีบคอแขน
ใช่นั่นแหละ ขาต้องหมุน
คือให้ขาหนึ่งเข้าซอกแขนให้ได้ไอ้ซอกคอค่ะ
มานี้
เราก็ไม่รู้ว่าขาหมุนไงนะเหรียญสุดท้ายด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ได้ลุ้นนะคะได้ลุ้น
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แป๊บหนึ่งนะ50 บาทได้4ตัวกับ1ตัวใหญ่
และอีกเหรียญหนึ่งที่พลาดไปคือเซอิสึนะคะ
ใช่ นี่มันเหรียญตัวเลยนะ
อ้าวได้อีกแล้วเหรอคะ
เกือบจะเหรียญละตัวเลยคุณเอ้ย
ได้อีกแล้วเหรอคะ
แล้วเดี๋ยวจะหาว่าโมเพราะนี่ถ่ายไม่หยุดเลยนะ
ใช่ไง
เจ๊ไม่ได้ดันนะคะเพื่อน
ว่าอะไรกัน
คือเทปนี้นี่ถ่ายแบบว่าไม่มีหยุดกล้องนะคะ
ว่าแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บมันเกิด
ป้าได้
อันนี้รัน
อะไร
record เดี๋ยวขอโทษ
ยาวนะ record ยาวๆนะคะ3 นาทีกว่าแล้วค่ะ
record อยู่ โอเค
โอเคงั้นวันนี้คลิปก็จบแค่นี้ดีกว่ามันพีคเกินไปแล้ว
ไม่มีเตรียมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ
คิดว่าคลิปนี้จะฮอตร้อนเป็นพิเศษนะคะ
พนักงานจะไม่อยู่
คลิปนี้เหรอคะ
เรามาดูกันว่า เพื่อนๆจะกดไลค์กดแชร์เยอะแค่ไหนคลิปนี้
นี่มันเวอร์มากเลยนะ
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยหายไปตั้งนาน
ค่ะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแต่อันนี้คือมันเวอร์เกินกว่าที่จะเป็นความเป็นจริงแต่มันคือเรื่องจริงอะ
มีท่าไหมมีท่าพิเศษไหม
สงสัยวันนี้มากับดวง
มีท่าไหมบอกเพื่อนไหมว่าเหมือน
ค่ะ
ท่าแนะนำคีบอะไรเงี้ย
พวก อันนี้ก็คอแขนง่ายๆเลยค่ะ
หมีนะคะหมีนี่คือคอแขนนะคะ
โอลาเวอร์พยายามให้ติดตรงนี้ให้ได้
ลำตัวนะคะ
แนะนำหน่อย
ในที่สุดนี่หนูใช้ให้ตรงติดหัวกับตัว
อ๋อ
ก็ท่าประจำเขานั่นแหละ
แค่นี้เลยคือมันได้เฉยเลย
อ๋อ
ก็ต้องเป็นท่าของเขาแหละ ใช่ไหมคะ
ค่ะวัน
กันเชียง
กันเชียง
นี้พอแค่นี้เลยค่ะ
จบเลยนะ
จบเลยค่ะ
ฟินแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะมัน
แล้วตู้เล็กด้านหน้าที่เคยไปจะแวะไหมคะ
ก็เดี๋ยวลองดูก่อนถ้ามีตัวน่าสนใจ
เดี๋ยวลองดูกัน
เดี๋ยวขออนุญาต
แต่เราจะไปใช่ไหมคะแต่จะเล่นเปล่าไม่รู้นะคะ
ค่ะ
นะคะเอานิ้วชี้เช็ดเหงื่อนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหงื่อเป็นเม็ดเม็ดเลยนะคะคลิปนี้
ค่ะ เก็บของเลยละค่ะ
เก็บของเข้ากระเป๋า
เดี๋ยวไปดูทางนู้นนะคะ